เซ็นสิ เห็นไหมว่ามันไม่เรียบร้อยอะเอกสารที่ให้เตรียมอะเสร็จหรือยัง นี่ป้า ตาบอดหรือไง ไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังจะเดินไปอะดูสิ เสื้อผ้าฉันเปื้อนหมดละ
ป้าขอโทษนะจ๊ะ
แล้วนี่ใครอนุญาตให้ป้าเข้ามาในนี้ ฮะรปภรปภ
ครับ ขอทางหน่อยครับ
มาลากป้านี่ออกไปได้ละ
ครับ
เดี๋ยวนะจ๊ะ คือป้ามาตามหาลูกสาวนะจ๊ะ หนูเห็นลูกสาวป้าไหมจ๊ะ ลูกสาวป้าชื่อเยลลี่นะจ๊ะ
โอ้ยป้า บริษัทเนี้ยไม่มีคนชื่อนั้นหรอกรปภรีบออกไปสิ
แม่
ครับ เชิญทางนี้เลยครับ
แม่ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่แม่ฉันเข้ามารบกวน ไปแม่ แม่ นี่แม่มาหาหนูถึงที่ทำงานมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
แม่มีเรื่องจะรบกวนลูกหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้แม่กลับมาปวดเข่าเหมือนเดิมแล้วอะ นี่แม่ปวดได้สองสามอาทิตย์แล้วนะแล้วช่วงนี้พ่อแกป่วยอยู่ แม่ก็เลยจะ ขอรบกวนยืมเงินลูกหน่อยนะจ๊ะ แม่จะไปหาหมอแล้วก็ซื้อยาน่ะ
ได้แม่ หนูมีแค่สามพันเองอะ งั้นแม่เอาไปใช้ก่อนนะ ถ้าไม่พอยังไงก็โทรบอกหนู เดี๋ยวหนูหาเพิ่มให้
ทำไมลูกให้แม่เยอะจัง แม่จะขอยืมลูกแค่ห้าร้อยเท่านั้นแหละ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ แม่เอาไปหาหมอนะ แล้วก็ซื้อยาให้พ่อด้วยนะแม่
จ้ะ ขอบใจลูกมากนะ งั้นแม่กลับก่อนนะ
จ้าแม่
หนูจ๊ะ หนูจ๊ะ
นี่ป้า ป้าอีกแล้วเหรอ ฉันจำได้ว่าฉันไล่แกไปแล้วนะทำไมยังอยู่อีก ฮะ นั่นมันกระเป๋าเงินฉันนี่ นี่แกคิดจะขโมยงั้นเหรอ
เปล่านะจ๊ะ ป้าเห็นหนูทำร่วงอยู่อะจ๊ะ ป้าก็เลยเอามาคืนน่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าแกขโมยเงินฉันไหม เงินฉันหายไปไหนหมดเนี่ย หน่อยนางป้า กล้าดียังไงมาขโมยเงินของฉันฮะ
เปล่านะ ป้าไม่ได้ขโมยนะจ๊ะ
เดี๋ยวสิ แกแหละที่ขโมยเงินฉันอะเอาคืนมา เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
แต่ป้าไม่ได้เอาไปจริงๆนะจ๊ะ
ก็แหกตาดูสิ ฉันจำได้ว่าเงินในเนี้ยมีสามพันบาท แกแหละที่ไปขโมยอะ
หนู ป้าไม่รู้เรื่องจริงๆจ้ะ ป้าเห็นมันหล่นอยู่ ป้าก็เลยเอามาคืนหนู ป้าไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
แกบอกว่าแกไม่รู้เรื่อง แกไม่ได้เอาไป ฉันไม่เชื่อแกหรอก ค้นแกสิ
เดี๋ยว หนูจะทำอะไรจ๊ะหนู
แล้วนี่คืออะไร เห็นเห็นอยู่ว่าแกขโมยเงินของฉันยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ ฮะ
หนูนั่นมันเงินลูกสาวป้าเพิ่งให้ป้ามานะจ๊ะป้าขอคืนเถอะนะป้าต้องไปซื้อยานะจ๊ะ
นี่มันเงินของฉันต่างหาก
เงินของป้าจ้ะหนูคืนป้ามาเถอะนะจ๊ะป้าป้าขอคืน
นี่มันเงินของฉัน เข้าใจไหม
หนู จะให้ป้าไหว้ก็ได้จ้ะคืนให้ป้าเถอะนะป้าจำเป็นต้องใช้เงินนั่นจริงๆอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น่าสงสารจริงเลยนะคะ แต่ถึงยังไงเงินนี่ก็เป็นเงินของฉัน อืม ถ้าป้าอยากได้เงินน่ะ ฉันจะให้ก็ได้ แต่ป้าก็กราบเท้าฉันสิคะ เดี๋ยวฉันจะให้ป้าพันหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณนะ เฟอร์นี่แกจะทำเกินไปแล้วนะ
ฉันทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แกมาพูดมั่วๆ
แกมาแย่งเงินคุณน้าได้ยังไง แถมแกยังผลักคุณน้าจนล้มอีกอะ ฉันถามจริงๆเหอะนี่แกยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
แกกล้าด่าฉันเหรอฮะ
ก็เออนะสิแล้วแกเอาเงินคุณน้าเข้าไปทำไมล่ะ
เงินอะไร นี่มันเงินของฉันต่างหาก แกไม่รู้เรื่อง อย่ามายุ่งดีกว่า
คุณน้าคะ คุณน้าไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อกี้หนูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวหนูจะเป็นพยานให้คุณน้าเองนะคะ
จริงเหรอจ๊ะหนู ขอบใจหนูมากนะ
แกคิดนะ ว่าเรื่องทั้งหมดฉันจะไม่เห็นอะถ้าแกไม่ยอมคืนเงินให้คุณน้า ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับแก
แกพูดอะไรของแกอะ แกมีหลักฐานเหรอถึงมาพูดพล่อยๆแบบเนี้ย ระวังนะจะหน้าแตกเอา อ๋อแกต้องขอโทษฉันด้วยนะ ไม่สิ แกต้องคุกเข่าขอโทษฉัน
ได้แกจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
แม่ หนูมีอยู่แค่สามพันเองอะ งั้นแม่เอาไปใช้ก่อนนะ
ฉันจะบอกอะไรแกให้นะความยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ข้างในจิตใจคน ถ้าใครที่มันทำผิด มันก็ยอมไปรับผลกรรมนั้น คนใจหยาบอย่างแก ไม่มีทางเข้าใจหรอก
แกนี่มัน
เอาเงินของคุณน้าเขา คุณน้าคะ นี่เงินของคุณน้าค่ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ ขอบใจมากจริงๆ